ข่าว5หน้า1สวัสดีครับ
หุ่นยนต์เพื่อนมนุษย์อวกาศนามว่าหลานย่าโมตัวนี้ เป็นผลงานของน้องๆโรงเรียนปากธงชัยประชานิรมิตจังหวัดนครราชสีมา เข้าแข่งขันในระดับอายุไม่เกิน 19 ปี หุ่นยนต์ตัวนี้จะคอยช่วยเหลือในการหยิบจับสิ่งของในอวกาศ สามารถเปิดเพลงฟังได้ รวมถึงยังเลียนแบบเสียงมนุษย์ได้อีกด้วย รวมถึงหุ่นยนต์จำลองที่ใช้เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์ดาวเทียมในอวกาศแทนมนุษย์ ทั้งหมดนี้ทำงานด้วยการป้อนโปรแกรมคำสั่งด้วยระบบคอมพิวเตอร์น้องคลาสหรือวิริยะปาลวัฒน์เล่าถึงแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์ผลงานว่าการทำงานของมนุษย์อวกาศในการเปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์มีความเสี่ยงและเครียด เขาและเพื่อนๆร่วมทีมจึงคิดทำหุ่นยนต์หลานย่าโมและหุ่นยนต์เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดหุ่นยนต์และห้วงอวกาศตามโจทย์ที่สนามแข่งขันโอลิมปิกกำหนดขึ้น
เราเนี่ยได้มีการศึกษานะครับปัญหาเกี่ยวกับอวกาศนะเพราะว่าหัวข้อในปีนี้นะครับทางรัสเซียเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพครับได้กำหนดมาให้ว่า Robot and Space ครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ศึกษาปัญหานะครับก็คือได้เล็งไปถึงปัญหาเกี่ยวกับ ความเสี่ยงครับที่มนุษย์เนี่ยจะต้องออกไปข้างนอกกระสวยอวกาศนะเพื่อไปเปลี่ยนโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความเครียดของมนุษย์นะครับที่ต้องปฏิบัติภารกิจภายในสถานีอวกาศนะครับ
ส่วนหุ่นยนต์ที่ใช้ในอวกาศจากทีมภูเก็ตออโต้โรบอทโดยผู้เข้าร่วมแข่งขันในระดับอายุไม่เกิน 12 ปี บอกว่าหุ่นยนต์ของพวกเขามีทั้งหมด 3 ตัว ที่สามารถกู้ภัยและใช้สำรวจอวกาศ เพื่อเก็บข้อมูลมายังระบบควบคุมบนพื้นผิวโลกได้
เวลาว่างเราก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ แบบใช้เวลาว่างวันๆไม่ทำอะไรอ่านหนังสือบ้างก็ ถือว่าได้ครับ แต่ มาแบบว่างๆแล้วก็มา ต่อหุ่นยนต์เพื่อให้เป็นจินตนาการของพวกเราให้เป็นความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราครับ
ค่ะแล้วหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ย3ตัวเนี่ยมีประโยชน์ยังไงกับมนุษย์อวกาศบ้าง
การแข่งขันหุ่นยนต์โอลิมปิกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศ ได้ศึกษาค้นคว้า ตระหนักและเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ตามกระแสโลกาภิวัตน์ให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการนำความรู้เกี่ยวกับเมคานิกทางกลศาสตร์ คอมพิวเตอร์มาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์และศิลปะได้เป็นอย่างดี
นะคะซึ่งเด็กจะต้องมีความรู้ทางด้านนี้แล้วก็ create ออกมา เป็นตัวนวัตกรรมโดยผ่านทางโปรแกรม นะคะแล้วก็ยังส่งเสริมให้ นักเรียนนักศึกษาเยาวชน ทุกระดับเนี่ยได้มีทักษะการทำงานร่วมกันนะก็เป็นนิมิตหมายอันดีของประเทศไทยนะคะที่เป็นความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนที่จะทำให้ เยาวชนของเราเนี่ยมีความรู้ทางด้านนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ประเทศไทยเคยส่งตัวแทนเข้าแข่งขัน หุ่นยนต์โอลิมปิกโลกปี 2013 นักเรียนไทยสามารถคว้ารางวัลจากการแข่งขันได้ถึง 7 รางวัล แสดงให้เห็นถึงศักยภาพเด็กไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก นฤดล ยุกิจภูติถ่ายภาพ ออนอุสาพรหมออส ข่าว5หน้า1รายงาน